เราจะจัดเงินเนี่ยออกเป็น 4 พอร์ตหลักๆครับถ้าคุณอยากร่ำรวยและมั่งคั่งครับพอร์ตที่1เนี่ยฮะเราต้องเก็บไว้เป็นเงินออมในยามฉุกเฉินครับสัก 3 เดือน 6 เดือนนะฮะก็กันเงินส่วนนี้ไว้เป็นพอร์ตแรกนะครับพอร์ตที่ 2 เลยนะฮะคือเราต้องวางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำงานเลยฮะพอเราเรียนจบอายุ 22 ปุ๊บเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีเราต้องวางแผนเลยว่าอายุ 60 เนี่ยเราจะต้องมีเงินใช้เท่าไหร่ ต่อเดือนมี passive income เท่าไหร่มีธุรกิจไหมในวัยนั้นนะฮะหรือเรายังคงทำงานอยู่ เราจะอยู่แบบไหนบ้านหลังไหนบ้างนะฮะเราต้องวางแผนเลยว่าเงินก้อนนี้เราตัด DCA ทุกเดือนได้ไหมลงทุนในกองทุนรวมอะไรต่างๆได้หรือเปล่านะนั่นคือพอร์ตที่2ฮะพอร์ตที่3เนี่ยฮะ เป็นพอร์ตที่เติมเต็มตัวเองครับทำให้ตัวเองมีความสุขเราอยากได้อะไรเช่น เก็บเงินอยากซื้อบ้าน เก็บเงินอยากซื้อรถ นะฮะเก็บเงินอยากไปเที่ยวต่างประเทศ เก็บเงินเรียนต่อนะฮะพอร์ตนี้ก็เป็นพอร์ตที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเติมเต็ม นะฮะและพอร์ตสุดท้ายครับคนเรารวยไม่ได้ครับถ้าให้คนอื่นไม่เป็นครับจะต้องมีเงินส่วนหนึ่งอ่ะที่ไปบริจาควัดไหมมูลนิธินู่นนั่นนี่ต่างๆ หรือว่าช่วยบ้านเด็กกำพร้าอะไรต่างๆทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขรวยทั้งเงิน แล้วก็รวยทั้งอิสรภาพนั่นเองครับ